ใครทนได้ก็ทนไป แต่ผมคนหนึ่งแหละไม่ทน ขนาดนั่งอยู่บ้านเฉยๆเผลอแป๊บเดียวบินเข้ารูจมูกแล้วไอ้พวกแมลงหวี่ทั้งหลายนี่นะ <laughs> อย่าว่าแต่แมลงหวี่เลยครับ กันได้สารพัดแมลงเลยไม่ว่าจะเป็นยุงแมลงหวี่แมลงวันโอ้ยสารพัดแมลงครับใส่ทำกิจกรรมได้หลากหลายมากมายครับ นี่เป็นได้ทั้งหมวกกันแดดแบบนี้เลยเห็นนะรูระบายอากาศรอบด้านเลยที่รอบศีรษะเลยครับผม แล้วก็ด้านหลังสามารถปรับตัวนี้ให้กระชับเข้ากับขนาดศีรษะของแต่ละท่านได้ด้วยเลยนะครับ นี่เห็นไหมรูระบายอากาศแทบจะรอบด้านเลยโอ้โหแล้วก็เป็นหมวกปีกแบบกว้างๆแบบนี้ครับด้านหลังครับ เป็นบังแดดได้ด้วยนะนี่กันดงกันแดดได้อีกครับ ด้านหน้าก็เป็นตะข่ายมุ้งกันแมลงแบบนี้เลยครับ สายรัดคางก็ลูดปรับระดับได้ครับ มีตัวล็อกให้ ตัวมุ้งตัวนี้ก็เหมือนกันครับลูดให้กระชับได้เลยตามสะดวกครับอยากจะให้กระชับแค่ไหนอ่ะลูดไปดิเขามีตัวล็อกให้เรียบร้อยเลย นี่ฮะ อยู่บงอยู่บ้านก็ใส่ได้ครับแมลงหวี่แมลงวันทุกวันนี้โอ้ต้องบอกเลยว่าดุมากๆนะ <laughs> นี่ใส่ไปทำกิจกรรมได้หลากหลายมากมายยิงนกตกปลาไปกลางตรงกลางเต็นท์โอ้ยสารพัดเลยครับเข้าปงเข้าป่ากันแมลงได้ดีเลยแบบนี้นะนี่นะนี่ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับผม โอ้โหเขาเข้าใจทำเนาะและที่ได้มาราคาไม่แพงด้วยครับ <laughs> เขาได้กำไรจากตรงไหนเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยนะโอ้โหหมวกกันแดดกันแมลงได้ด้วยนะครับนี่สารพัดประโยชน์แบบนี้เลยครับโอ้โหมีให้เลือกหลากหลายสี อยากได้สีอะไรกดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับโอ้ยสบายแล้วทีนี้